สอนยังไง คือโจทย์ นักเรียนดูนะคำว่าข้อใดถูกต้องเนี่ย มันจะมีเยอะมากเลยนะข้อใดถูกต้องเนี่ยนะ นี่ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้อง มันจะมีเยอะมากเนี่ย ทำไมเลย ทำไมไงนะ ไม่ทำไง โอ้ยก็เราก็สอนมาเยอะเนี่ยข้อใดถูกต้องเนี่ย จงหัวงอกกันเนี่ย ข้อใดถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องดูเลยถ้าเจอคำว่าข้อใดถูกต้องเราต้องดูเลย ดูทุกข้อ เรียงไปจาก1 2 3เลย เธอจะจำนี้ก็ได้ครับ ดูทุกข้อว่าข้อไหนผิด ว่าข้อไหน ผิด ถ้าเจอคำว่าข้อใดถูกต้องดูทุกข้อเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ดูทุกข้อ เรียงข้อไป แล้วดูแล้วก็สันนิษฐานพออ่านจบปุ๊บนักเรียนดูนะ ดูนั้นจะปิดนะต้องปิดนะ พออ่านดูทุกข้อ ดูแค่นี้ก็ได้ครับ ข้อใดถูกต้องดูทุกข้อ ว่าข้อไหนผิด ข้อไหน ผิด อ่านโจทย์ปุ๊บ ดูนะกูอ่านจากโจทย์นะ A ซื้อกุ้งและปูจ่ายเงิน100โทษ 1,100 บาทจริงหรือไม่ พออ่านปุ๊บต้องดูว่าข้อไหนมันใส่คำว่าจริงหรือไม่ไปด้วย ก็ไปดูเนี่ยมันว่าดูบนใน A ซื้อกุ้งและปู กุ้งและปู ซื้อกุ้งและปูแสดงว่ามันก็ซื้อสองอย่างรวมกัน580บวกกับ620เป็นอะไร เนี่ยเติมบวกกันถ้าบวกกันแนวตั้งรู้เนี่ย ถ้าบวกกันแนวตั้งรู้แล้วเนี่ยมันจะทำให้บวกแนวนอนได้ง่ายขึ้น เป็นอะไรนะ เป็นอะไร ไม่ใช่ที่ไหนโอ้8บวก2เนี่ยเป็น10ทด1ข้างบนด้วย บวกกันเป็น11 11ทด1เป็น12มา200มันไม่ใช่ ข้อไหนถูกให้ดูข้อแต่ละข้อเรียงไปเลย M ซื้อปลาและกุ้ง ปลาและกุ้งก็คือเลขอะไร440บวกกับ580เป็นเท่าไหร่ มาดูว่าบวกเป็น 1,200 จริงไหม0 8บวก4เป็น12มันเป็น20แล้วอันนี้มันเป็น00เนี่ยจบคิดแค่นี้พอตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน เจ้ารู้จริงไหนลองใช่ มันต้องทด1ด้วยไง8กับ4เนี่ย ก็เป็นเท่าไหร่ เป็น9บวก1เป็นเท่าไหร่10 1,020เหมือนจะลนงานนะเธอในนิกเนี่ย เอาดูข้อ3ดำมีเงิน 1,000 ซื้อปลาจะเหลือ แล้วเอา 1,000 เนี่ยมันลบกับอะไร ลบกับราคาปลา440มันจะเหลือ660จริงหรือไม่440จริงหรือไม่เป็น0เป็น10ไปยืมมานะลบกันเป็น6ใช่ไหมอันนี้เหลือ9ถูกไหมเนี่ย9 9ลบ4เหลือ5นี่ไง560ไงผิดเอาพอแล้วขี้เกียจ ทำมา3ข้อแล้วผิดหมดเลยเอาตอบข้อ4เนี่ย เวลามันจะกัด เดี๋ยวให้พัก จะตายแล้วเธอจะพูดมาก เธออย่าไปโทษคนอื่นเขาเลยโทษตัวเองนะเธอก็ไม่มีความอดทนอดกลั้นคนอื่นก็ชวนคุยก็ไปเรื่อย เป็นมูลิการ์ด ไปพักเถอะ